โอ้ นี่จัดห้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับห้องนอนน้องแมวนะคะ มีพระด้วย นี่ชอบไหม จัดเสร็จแล้วขึ้นมาชื่นชม มีพระด้วยนะคะ กลางคืนก็จะมาสวดมนต์ให้น้องแมวฟัง แล้วก็จะมีเครื่องดนตรีด้วย นี่อยากเล่นตัวไหน เผื่อน้องแมวอยากเล่นดนตรีนะคะ มีซึงมีกีตาร์แล้วก็มีขลุ่ยด้วย เลือกเล่นได้ตามสบายเลย ดูชอบไหมเนี่ย นอนกับแม่ไม่ไหว มานอนกองเต็มที่นอนแม่ดิ้นไม่ได้แล้วกลางคืนนะ <laughs> ต้องเนรเทศมาอยู่ห้องนี้กันแล้วเนี่ย สบายใจเลย นี่ <laughs> ชอบไหมครับ ชอบห้องใหม่ไหม ดูดิ ดูดิ ทุกอย่าง อยู่ในนี้หมดแล้ว ห้ามไปห้องแม่เด็ดขาดดูดิห้องนอนน้อง นี่ คนนู้นชอบแน่เลยนะ ชอบแน่เลยนะ ชอบสวดมนต์ ชอบพระ <laughs> เออ สบายใจจัง ดูดิ จะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนแม่กลางคืน